แข่งวันนี้ครับ สนามที่สองที่ว่ากติกาเหมือนกับด่านแรกเลยครับ คือการชนแบบจงใจนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่เรายอมรับไม่ได้ในการแข่งขันทุกสนามนะครับ ทุกคนทำตามกติกานี้ แล้วก็ในกติกาการออกตัวครับ จะใช้เป็นกติกา rolling start โดยเราจะผ่านโค้งด้านหน้าไปก่อนนะครับ โค้งขวาไหลผ่านไปครับ เราจะถึงโค้งฝั่งซ้ายนะ แล้วขับอ้อมไปครับ และเข้าฝั่งโค้งซ้าย ท้ายแถวครับ หรือว่าคุณวรรณวัฒน์ผ่านตัวหัวโค้งเมื่อไหร่ผมจะทำการเปิดการแข่งขันทันทีนะครับตามนี้นะครับนักแข่งทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ พร้อมแล้ว
ครับ
เอาละ
ครับ
เอาละครับวันนี้ MFG Westwood GT ได้จะเริ่มขึ้นแล้วครับ Smoke Bacon ครับไหลไปครับค่อยๆไปครับเรียงแถวกันไปจนกว่าผมจะบอกธงเขียวกว่าค่อยไปกันนะครับค่อยๆไปครับจนกว่าจะพ้นโค้งซ้ายหน้า เราก็จะออกตัวกันตรงนั้นครับชะลอไปก่อนนะคันหน้าขับรักษาความเร็วไว้ครับคงที่ไม่เร็วไปไม่ช้าไปคุณโอ๊ตวาร์ป <laughs> โอเคคุณปานไปต่อเลยอ้าวคุณปานหลุดเรียบร้อยนะครับเหลือเท่านี้แหละครับเดี๋ยวรอสักครู่นะขออนุญาตยืดธงเหลืองไปสักเล็กน้อยนะครับมาจากกล้องที่ฝั่งของคุณไซเฟอร์นะครับหมายเลขสิบสี่ของเราในวันนี้การแข่งขันจะเริ่มใน
โอ้ย
สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับ และเริ่มแล้วครับไซเฟอร์แทรกซ้ายมาก่อนเลยครับแทรกขวาในช่วงของโค้งแรกครับเราตามซูเปอร์คีปมาเลยแซงคิวเซลขึ้นมาและเข้าสู่โค้งซับซ้อนตรงนี้ครับฝั่งของ sector หนึ่งรอบแรกครับ ยังตามตีกันมาได้ครับและกำลังเข้าสู่ฝั่งของโค้ง square ฝั่งที่ต้องระวังครับขับเครื่องสี่ล้อได้เปรียบกว่าอยู่แล้วด้านหน้าครับนำแฝงไปด้วยฝั่งของ Smoke Bacon ครับตามการ qualify ตัดกล้องกลับไปฝั่งของแถวครับตอนนี้ต่อสู้อย่างแรงครับเพื่อชิงอันดับหัวแถวตามด้วยสมอดำตามมาใกล้เลยครับแล้วก็วันนี้มีสกิลเล็กน้อยครับ เล็กน้อยจริงๆ ที่สามตามด้วยฝั่งของ Smoke Bacon จากขมแฮมสตาร์บากาเฮแต่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากมายครับยังคงใกล้จะต้องตรงกลางครับเกิดอะไรขึ้นฝั่งของตรงกลางเป็นการชนเกิดขึ้นครับแต่ก็ไปฝั่งของตาโอระหว่างก่อนเข้าโค้งตัวแคบครับนี่ครับมาเป็นแก๊งเลยครับน่าจะกลุ่มนี้ชนกันเกิดขึ้นครับ นำแถวด้วยซูเปอร์คีปครับในอันดับที่หกครับนำฝูงกลับมา และยืดตอนช่วงทางตรงครับออกโค้งเร็วจริงๆเอาดิและเข้าสู่ downhill sector สองตามกันมาแล้วครับเอาตรงนี้ ลุยซ่าอยากจะแทรกไปแต่ว่ายังไม่ได้ครับแล้วคุณโอแทรกซ้ายมาแฮมสตาร์เสียอันดับไป และจะแทรกคือตรงนี้ครับ ตีคู่กันมาครับคลิปเกิดการสไลด์ครับลุยซ่าแทรกนอกยังคงแซงกันไม่ได้ครับตอนนี้ ล้อๆกันไปอยู่ เข้าสู่ เปลี่ยนด้วยจีสับพันครับแล้วคุณโอแต่จังหวะนี้ครับแทรกซ้ายขึ้นมาตามซูเปอร์คลิปขึ้นมาที่อันดับที่เจ็ด
ครับ
ไล่คันหน้าไปครับ และคันหน้าให้พินซ้ายตามหลังตามมาใกล้มากครับคุณโอเลยจะทำการขับตรงกลางไว้เพื่อ defend ครับแล้วก็ให้เล็บไปซูเปอร์คลิปหลุดไลน์แต่ว่าเอาโค้งดีจริงๆเอาดิตัวของ แปด เอฟ ครับหากันพอสมควรกลุ่มนี้ครับด้านหน้าครับถึงโซนชมรุแล้วครับตามไปฝั่งของสโมเบคอนโอ้ยสโมเบคอนครับโคจากสนามหนึ่งเอ้าโดนทิ้งแล้วครับเอาเปลี่ยนอันดับครับสโมเบคอนตามมาไม่ใช่ใครวะน่ะสโมเบคอนนำอยู่ครับแล้วก็เล่นได้และปิดท้ายด้วย คุณจ่าคมขึ้นมาอันดับสามครับและสมอยคอนขับทิ้งนะครับหลังจากพ้นตัว sector โชโมรุมาขับทิ้งไปเลยครับ ห่างพอสมควรโอ้ตรงนี้คิดว่าตัวของเคแมนค่อนข้างจะกำลังพอๆกันครับแต่ว่าขับเคลื่อนสองล้อเป็นล้อหลัง เรียกกำลังได้ไม่เท่า จี ที โอ เปลี่ยนเป็นฝั่งของคุณจ่าคมขึ้นมาอันดับสองกลุ่มนำเริ่มห่างกันแล้วครับแค่ไปถึงรอบแรกเองนะแล้วก็ตรงนี้ครับฝั่งของออรันไดและสมอดำครับกำลังอยู่ในอันดับสามแย่งชิงกันอยู่เบอร์สองสองตามมากับนะครับเบอร์หกสองสี่แทรกในครับออรันไดเบียดนอกประกบนอกมาแล้วออกโค้งสู้ขับสี่ไม่ได้จริงครับแต่จะแทรกคืนโค้งนี้แล้วเบียดในเข้ามากำลังปิดลายในไว้ครับออรันไดแทรกขวาแต่ว่ายังคงไม่ได้ครับ เสียการฝั่งของโค้งขาลงครับยกล้อข้างในไปเล็กน้อยทำให้เสียรอบไปครับ และฝั่งของสมอดำเริ่มยืดแล้วครับนะครับเบอร์สองสองเริ่มยืดไปแล้วครับ ต้องอาศัยฝั่งฝั่งโค้งตรงนี้ครับทางตรงตัวของ จี ที โอ ขับดีจริงๆครับ ตัดพักมาฝั่งของกลุ่มกลางๆกันบ้างครับตรงนี้นำกลุ่มที่ด้านหลังมากับโรติซ่าครับและนำมาหาพอสมควรครับเราตามด้วยของธรรมสอนยี่สิบ เอ เก้าสิบ เบอร์เจ็ดสิบสองขับไล่มาแล้วครับและช่วงทางตรงครับซิปฟิล์มจะใช้ได้หรือไม่ครับและจี้ขึ้นมาขณะโค้งแรกครับและเหมือนว่าคุณกรณ์จอติดครับจอติดและคนแรกขับมาแล้วครับ ผ่านโค้งแรกไปโรติซ่าเข้ามา understeer ครับหลุดลายไปคุณกรณ์แทรกขวาสวยงามมากครับและกำลังเข้าสู่ sector one ของรอบที่สองด้านหลังครับแต่ว่า ไอ พี เอ ครับมากับ อาร์ สามสิบห้ายังคงตามมาอยู่ครับ และซูเปอร์คลิปอยู่อันดับหกตอนนี้อยู่หน้าธรรมสอนไปหนึ่งอันดับ ไล่ตามกลุ่มหน้าครับกลุ่มที่ห้าก็คือของกลุ่มของเคแมนเบอร์สี่สิบสี่ โอ จี เอ็กซ์ ครับด้านหน้าของคุณ ซูเปอร์ครีป ไล่ตามอยู่ครับห่างกันไม่มากครับเวลาไม่นานในการไล่ตามกันมาและกลุ่มนี้จะหลังประกบแล้วครับ Double ไอ พี เอ ประกบโรติซ่าครับกลายเป็นไซวิสโรติซ่าอยู่ตรงกลางแล้วธรรมสอนขับล็อกไลน์ไว้ครับทำให้กลุ่มนี้ ยังขับเร่งขึ้นไม่ได้และเข้าใกล้สู่โซนทางแคบก่อนจบ sector one โอ้เรียบ อาร์ สามห้าแทรกขวาขึ้นมาเลยครับขับเครื่องสี่ล้อน่ากลัวจริงๆและเข้าโค้งแคบครับ โรติซ่าติดวงนอกมาแต่ว่าเหมือนจะ understeer แล้วเลี้ยวไม่เข้าฝั่งด้านโค้ง ขาเข้าครับแล้วขับตามไปครับฝั่งของโรติซ่า ชิงอันดับคืนครับคุณกรธรรมสอนขับนำอยู่ในอันดับที่ เจ็ดครับนำกลุ่มตัวนี้มาและหลังก็ตามมาเรื่อยๆครับและคุณดับเบิลไล่จี้ไปแล้วครับรถเรือโทนจากฝั่งญี่ปุ่นทั้งคู่มาเจอกันเองในด่านวันนี้ครับ sector two จากรูปการแล้วต้องไปวัดกันฝั่งโค้งโชมารุแล้วครับวัดตรงนั้นเลยว่าใครจะเข้าได้เร็วและคมกว่ากันตามมาไม่ห่างเลยครับจอดติดมาแล้วครับ ข้างหน้าโค้งให้ปินซ้ายครับมันก่อนจะกันอยู่หรือไม่ ตอนกันพยายามกันอยู่ครับและ จังหวะเบรกตรงนี้ครับคุณกรณ์ ออกได้ดีกว่าแต่ว่าขณะก็ขับเครื่องสี่ล้อครับประกบข้างขึ้นมาประมาณครึ่งคันแล้วคุณกรณ์พยายามปิดหน้าไว้ครับ แซงขึ้นมาไม่ได้ครับ หน้าโค้งขวาก่อนเข้าสู่โซนชมรุนะครับเบอร์เจ็ดสิบสองธรรมสรยี่สิบ ไล่มาแล้วครับและเข้าสู่โซนชมรุครับ Death Area ดับเบิลตามติดมาเลยครับไม่ปล่อยจริงๆ ด้านหลังตามมากับแฮมสตาร์กับโรติซ่า อยู่ที่อันดับถัดมาครับตัดกันไปฝั่งของโอ้อย่างเงี้ยแฮมสตาร์วาร์ปครับแล้วไต่ขอบครับเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับอาจจะเป็นการไต่ขอบแบบจงใจครับและดูว่าพังทั้งแถบเลยนะฮะ เก็บตัวภาพนี้ไว้นะครับผมจะไปพิจารณาการแข่งขันเสร็จนะครับว่ามีการบวกเวลาเพิ่มหรือไม่ครับและโรติซ่าไล่ตามไปเริ่มห่างกันแล้วครับและกลุ่มหลังตามมาด้วยครับขออนุญาตดูฝั่งเรดาร์ครับคุณไซเฟอร์และปากาเฮปาเฮขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นจาก grid start ไปอยู่ที่สิบสี่เลยครับน่าจะพลาดชนช่วงช่วงโค้งที่หนึ่งครับและพลาดตกไปไกลกูขึ้นมาที่อันดับสิบสองครับและตามคุณซิเฟอร์มาและยังคงประคองไว้ยังไม่แซงตอนนี้ครับคาดว่าจะใช้ตัวของ slipstream เพื่อช่วยลากขึ้นไปครับเพราะว่าตัวของเฟลเซอร์แรงไม่ค่อยมีอยู่แล้วต้องอาศัยคันหน้าลากไปครับ แล้วก็ให้แทรกในขึ้นมาแต่ว่ายังไม่แซงแค่เป็นการเยือนเข้าไปแล้วประกบคู่ฝั่งโค้งซ้ายครับตัวยู เบรกครับที่แทรกกลับมาซิเฟอร์ เบียดมาแล้วก็ understeer โอ้โห over ตอนฝั่งเข้าโค้งแล้วโรเวซ่าโดนตามทันแล้วโรเวซ่าเหมือนจะ warp ครับทุกคน โดนตามทันโดยปากาเฮ่อันดับที่สิบสอง สิบเอ็ดเลยครับอันหน้าครับตีคู่มาด้านหน้าครับดับเบิลและคำสอนยังแซงกันไม่ได้ครับและตรงนี้แซงไปแล้วครับดับเบิลพีแซงซ้ายขึ้นไปนะครับเบอร์สามสิบห้าครับเลตรงกับรถที่เขาขับครับคือ จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้าปากาเฮ่เหมือนจะสะบัดตรงนี้เล็กน้อยครับแต่คุ้มอยู่ และกลุ่มมีการเปลี่ยนใหม่ครับนำโดยดับเบิลไอ พี เอ ครับตามด้วยธรรมสอนโรติซ่านและปากาเฮ่แซงซ้ายครับเหวี่ยงซ้ายออกมาแล้วแซงขึ้นเลยครับผ่านตัวป้อมเข้าสู่รอบที่สามโค้งแรกครับ วัดที่ด้วยการเบรกและธรรมสอนเหมือนจะ understeer ไปเก็บไหลดีกว่าและเข้าสู่ sector หนึ่งแล้วครับทางแคบมากๆต้องใส่ความกล้าและความสามารถในการแซงตรงนี้ เราดูว่าจะมีการแซงเกิดขึ้นหรือไม่กับกลุ่มนี้ครับดูจากความมาได้ครับทางหนึ่ง สอง สาม สี่ถือว่าห่างเลยครับขับกันห่างไปเรื่อยๆแล้วครับ และซูเปอร์คีปยังคงให้ตามคุณโออยู่ฮะแต่หลังยังคงประชิดกันมากกว่าแต่เฮดตามมาแล้วครับตามธรรมสอนมาแซงโรตีซ่าขึ้นมาโค้ง square ขวาปากเฮ ประกบหลังเลยครับ เบียดมาแล้วแนบมาแล้วครับกินเล็กน้อยฮะนะครับเบอร์แปดกับนะครับเบอร์เจ็ดสิบสองครับ บีบแต่ให้กันด้วยฮะ เลี้ยวซ้ายครับและหักขวาเข้าสู่โซนทางแคบการสกินเล็กน้อยครับ ฝั่งของเฟเซอร์ในการปะทะนั้นถือว่าเสียเปรียบเป็นอย่างมากครับเพราะว่ารถมันเบา และปากาเฮแซงขวาขึ้นมาก่อนเข้าสู่โค้งแคบและแซงได้สำเร็จครับ ทางสวยงามมากครับเมื่อสักครู่นี้และกำลังเข้าสู่โซนโค้งแคบและจบโค้งแคบไป ทางตรงสุดท้ายก่อนเข้าสู่ downhill sector two คุณกรณ์พยายามแทรกขวาขึ้นมาครับและประกบขวา แต่ว่ายังคงไม่แทรกขึ้นมาครับ โค้งสแควร์ขวาก่อนเข้า downhill ไปให้เข้าไปลึกนิดหน่อยครับแล้วก็ออกมาประกบ ไม่ได้ครับตอนนี้หัวแถวเปลี่ยนไปเป็นฝั่งของปางเฮครับนำอันดับเก้าตอนนี้ตามด้วยยามาสอนโรติซ่าและคุณไซเฟอร์ตามมาไม่ห่างแล้วก็ต้องสอนแทรกในครับตัวนี้ประกบในมาแล้วก็เบียดมาครับ ไปให้ไม่ยอมครับ และเสียดับไปครับโรติซ่าเห็นจังหวะนี้แทรกขึ้นมาเลยครับด้านหลังเริ่มวุ่นวายแล้วครับตอนนี้ก็กลับไปด้านหลังกลุ่มตอนนี้มีสี่คันครับนำโดยคุณวารุยะอันดับที่สิบเอ็ดตอนนี้ครับมากับที่มาใหม่ในสนามสองครับผ่านการ qualify มาได้ครับมากับตัว เอ เก้าสิบครับเบอร์สี่นำกลุ่มของเบอร์นำกลุ่มสิบเอ็ดลงไปครับถึงสิบสี่แต่คงนำอยู่ครับคุณจังหวะของกลุ่มหลังไว้และไล่ตามกลุ่มหน้าด้วยครับกลุ่มหน้าเป็นเกียรติดีเซลครับไม่ก็เป็นโรติซ่าครับก็บอกไม่ตรงก็ไม่เป็นไรจากรูปการแล้วจะเป็นโรติซ่านะครับพาเรือสีขาวและก็สู่โซชมารุครับนะครับคนนี้ถือว่ามาใหม่กับรายการแข่งขัน MFG เป็นหน้าใหม่เลยครับเปิดตัวในด่านที่สอง Westwood จี ที และข้างหน้าเหมือนเป็นการชนครับโรติซ่ากลิ้งเลยครับแล้ววาริยะแทรกขวา ขึ้นมาที่อันดับที่สิบทำได้ดีครับทำได้ดีมากและตามด้วยคุณกิตดีเซลครับอันดับสิบเอ็ดตอนนี้ Best lap ครับอยู่ที่ฝั่งของสปอร์เบคอนครับสามนาทีห้าสิบสี่วิครับ Best lap ตอนนี้และกลุ่มฝั่งด้านหลังเริ่มมีการปะทะกันมากขึ้นนะครับจี้มาแล้วข้างหลังมองจากไกลๆโรตีซ่าและเกตดีเซลแต่ก็กลับมาครับฝั่งของ Lexus อาร์ ซี เอฟ ครับขับเคลื่อนสี่ล้อสีขาวครับและขับเบอร์หกหกหก ปิดในมาครับตรงนี้มีการสะบัดครับแล้ววาริยะเหมือนจะหลุดโค้งด้วยกันครับ โรเซ่าใส่จังหวะนี้เก็บลายในดีกว่าแล้วแซงขึ้นไปด้านหน้าโค้งซ้ายครับตัวยูขนาดใหญ่ ลงมาแล้วครับ เดี๋ยวขวาครับมาแล้วตรงนี้ ได้อยู่ครับประคองประคองไว้ได้แต่ว่ายังแซงไม่ขึ้นเช่นเดียวกันครับและวาริยะถูกโรติซ่ากดดันแล้วครับ ตามไปกดดันแล้วครับแล้วตรงนี้คุณโดนครับเลสเตียฝั่งขาลงครับชนกับต้นไม้ครับเสียรอบไปกลับไปที่ฝั่งของโรติซ่าครับต่อสู้เพื่อชิงอันดับที่สิบไล่ตามมาทางตรงครับ slipstream มีผลแน่นอนไล่ตามมาแล้วครับและโค้งขวาระยะเข้าได้ดีมากครับโรติซ่าเข้าชิวๆและขับไล่จี้มาแทรกขวาไม่ดุดตัวด้วยซ้ำครับแทรกมาด้วยกำลังล้วนๆเลย แต่ว่าแทรกไม่ขึ้นเหมือนกันครับค่อยๆขึ้นมาขณะโค้งขวาแรกครับโรติซ่าปิดลายในไว้แล้วเบรกเข้าไปและเข้าได้สวยงามครับที่เหลือคือการ ทิ้งของโรติซ่าครับว่าทิ้งได้ไกลแค่ไหนครับ แต่คงยากเหมือนกันครับฝรั่งก็เป็นซูเปอร์ช่วงล่างก็ถือว่าดีเบี่ยงขวาเข้ามาของซับซ้อนครับแล้วระยะหลุดไปครับหนักเสียไปเยอะพอสมควรครับกลับมาฝั่งของหัวแถวกันบ้างตอนนี้ เป็นของผมไม่ค่อยเหมือนเดิมครับตามด้วยคุณจ่าคมสวดำและออเรนไดครับไล่ตามทีโอคันหน้าสามคันคุณเมื่อกี้ตัวนี้แซง โอ จี เอส ขึ้นมาแล้วครับเอาดี้หนึ่งเดียวในงานวันนี้และเคแมนข้างหลังก็คงจะไม่ทิ้งง่ายๆเลยครับคงไล่กวดตามมาแต่ช่วงโค้งบอกเลยว่าออดี้ออกโค้งดีจริงๆครับเหนียวแน่นมากๆแล้วทิ้งนะครับปอร์เช่ข้างหลังเราทิ้งไปพอสมควร กำลังเข้าสู่ช่วงของไฮพินครับก่อนเข้าสู่โซนโชมารุนักขับเบอร์สามสิบเจ็ดครับ qualify ที่อันดับสิบเอ็ดขึ้นมาได้สูงมากครับถือว่าเป็นการพลิกจากหน้ามือไปหลังมือเลยครับแต่ตัว scoreboard เหมือนจะเจ๊งนะเป็นไรวะเนี่ยมันอยู่ข้างล่างวะนะอาจจะมีการลืมเก็บ checkpoint เกิดขึ้นครับไม่แน่ใจอาจจะมีการเจ๊งของตัว scoreboard ไม่เป็นไรครับและตรงนี้ครับฝั่งของสปอร์ดำครับอยู่กับออเรนไดกำลังไล่บี้กันอยู่ทางออกโซนโชมารุคาดว่าเราจะช่วง sector three น่าจะยืดออกไปพอสมควรและคุณนักขับเบอร์สองสองนำมาแล้วครับคุณได้ตามมาครับ อยู่ในโซนของอากาศอยู่ครับจะมุดมาได้ครับ และเลี้ยวขวากลับเข้ามาแล้วค่อยขับไล่ลงมาครับและหักซ้าย และมากบมันไม่ห่างเท่าไหร่ครับเป็นการต่อสู้เพื่อชิงอันดับที่สี่ที่สามครับขออภัยฮะเฮนไดกับสวัสดิ์ครับชิงอันดับสามแข่งขันอีกประมาณสองรอบสนามครับต้องไปกันต่อพอช่วงออกโค้งครับดูจากอัตราเร่งแล้ว จี ที โอ ขับได้ดีกว่าเห็นได้ชัดครับเกมแบบนี้เขาจะลำบากฝั่งช่วงออกโค้งครับรถขับเคลื่อนล้อหลัง ถึงแม้เครื่องจะวางหลังก็จริงครับแต่โครงสร้าง traction ได้ไม่เท่ากับขับเคลื่อนสี่ล้อและถ้าตรงครับเรนไดเปิดไหลกว้างมาแล้วไล่จี้มาครับ เข้าสู่โซนม่วงอากาศแล้วครับแต่ว่าเริ่มห่างออกไปครับน่าจะเข้าไม่ถึงตัวตัวที่ห่างออกไปครับหลังมากับธรรมสอนและคุณไซเฟอร์ตามคุณโอ๊ตมาครับนักขับเบอร์หกหกหกที่ครองอันดับที่สิบอยู่ตอนนี้ครับและกำลังขับฉีกเพื่อไล่คันหน้าเช่นกันครับคันหน้าคิดว่าน่าจะเป็นวารุยะครับ เอ เก้าสิบ เบอร์สี่คันหน้าไม่ไกลมากครับต้องขับไล่ตามไปเข้าสู่ช่วงทางตรงครับคิดว่าน่าจะเข้าสู่รอบที่สามกันแล้ว อีกสองรอบก่อนจบการแข่งขันในวันนี้ครับอันดับคือไล่ตามนี้ครับโซเวคอนจากผมสมดำออเรนได โอ จี เอส แฮมสตาร์ ดับเบิลปักไกเฮวารุยะกิติเซลธรรมสอนไซเฟอร์โรลิซ่าและซูเปอร์คริป ไล่ตามนี้ครับด้านหลังธรรมสอนฉีกตัวออกมาจากคุณไซเฟอร์ได้แล้วครับ ที่เหลือคือได้ตามคุณเคดีเซลและโซนนี้คิดว่ารถจากซูปราน่าจะคล่องตัวกว่าครับขับเคลื่อนล้อหลังด้วยเลี้ยวง่ายกว่าเล็กซัสแต่ยังคงมีข้อได้เปรียบเรื่องของการออกโค้งครับขับเคลื่อนสี่ล้อออกโค้งได้ดีมากแล้วตรงนี้ข้างหน้าเหมือนจะวารุยะครับสะบัดและคุณโอ๊ตครับแทรกขวาแต่ว่ายังแทรกขึ้นไม่ได้ครับ พื้นที่ยังไม่มากพอชิงอันดับที่เก้าตอนนี้ครับระหว่างคุณวารุยะและคุณโอ๊ตไอ้กับมาตรงนี้ยังคงรอดอยู่ครับและข้างหน้าเป็นโค้งทางแคบแล้วรอดูว่าจะขับผ่านได้ครบสองคันหรือไม่มีวงกว้างมาแล้วเสียบเข้าในครับเปลี่ยนไหลเข้ามาและคุณวารุยะครับ สกิดขอบทางแล้วมีการสะบัดฝั่งช่วงของ sector ตรงกลางทางแคบเสียเวลาไปครับและเด็กโอ๊ตกลับมาข้างหลังด้วย แต่วันนี้ธรรมสอนครับรับมือรออยู่แล้วกำลังใช้เวลาตรงนี้ไล่จี้ขึ้นมาครับทุกคนและเข้าสู่ช่วงของ sector two downhill ด้านหลังก็ห่างพอสมควรครับทุกคนและวริยะขับหนีไม่พ้นครับโอ๊ตขับไล่ตามมาใกล้มากๆและฝั่งของคุณดับเบิลไล่ถูกไล่ตามโดยใครครับเนี่ยปากกาเฮ่ครับน่าสนใจครับคุณดับเบิลไอพีคุณดับเบิลเข้าสู่โซนชมารุครับตามด้วยปากกาเฮ่ครับกับตัวของเฟลเซอร์เมอร์เซเดสครับไล่ตามมาแล้วและจี้มาฝั่งของช่วงตรงกลางก่อนจะเทิร์นกลับไปนะครับเบอร์แปดครับตามมาประกบแล้วครับตอนนี้บอกแล้วว่าแซงก็แทบไม่ได้เลยครับต้องรอจังหวะออกโค้งเท่านั้น และถึงจังหวะที่ว่าเลยครับปากกาเฮ่ ขับไล่ตามมาแต่ว่าโดนทิ้งไปครับเพราะว่าขับเครื่องสี่ล้อกับกับขับเครื่องสองล้อครับมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยเข้าสู่ sector three สังเกตจากเรื่องของล้อครับคิดว่าฝั่งของคุณดับเบิลน่าจะมีการล้อไม่ตรงศูนย์แล้วนะครับความประคองไปจนกว่าจะจบการแข่งขันในวันนี้เราก็ไล่ตามมาไม่ทันแล้วครับเริ่มห่างไปแล้วตอนนี้แต่ละคันครับถือว่าขับกันห่างแบบห่างมากๆครับมีกลุ่มนี้ครับคุณโรซ่าคุณโมริยาครับถึงตัวกันแล้วโรตีซ่าครับแต่เข้ากลับไปและเหมือนว่านักแข่งได้มีบางส่วนเข้าเส้นชัยไปแล้วด้วยครับตอนนี้ใช่หรือเปล่าครับใช่ครับสี่คนได้เข้าไปแล้วครับโรเบคอนจากขมสมอดำและออเรนด้าครับสี่คนแรกของวันนี้ครับเข้าไปแล้วครับตารางตามด้วยของตามด้วย โอ จี เอส ครับนะครับเบอร์สี่สิบสี่และคุณดับเบิลเข้าเส้นไปแล้วครับแล้วเหมือนจะขับอยู่คนเดียวครับช่วงกลางตารางครับอันดับที่เก้านะครับเบอร์สี่และเข้าสู่รอบสุดท้ายครับและการแข่งขันจบในสามไม่ใช่ครับในหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และจบครับเรียบร้อยครับการแข่งขันในวันนี้ครับ MFG Westwood จี ที ครับจบการแข่งขันไปครับเข้าเส้นชัยไปทั้งหมดแปดคนด้วยกันครับและไม่เข้ากันทั้งหมดหกคนเลยครับ